เลือกได้คุณอยากจะได้ใบไหน ระหว่างใบที่หนึ่งหรือใบที่สอง ระหว่างนี้ให้เลือกก่อนนะครับใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามนิดหนึ่งและเดี๋ยวผมจะบอกวิธี ของการ ไปสู่สิ่งนี้ที่คุณกำลังต้องการมาเดี๋ยวเรามาดูกันไป เริ่มกันที่กลุ่มแรกนะครับที่เลือกไพ่ Judgment นะครับดูซิว่าถ้าเกิดคุณอยากมีชื่อเสียงอยากจะเป็นที่ยอมรับหรือมีโอกาสทำอะไรของตัวเองต้องทำยังไง หนึ่ง คุณต้องเตรียมพร้อมครับฝึก skill เตรียมพร้อมตัวเองให้นิ่งๆตอนนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมเพราะคุณอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากแต่คุณทำได้นะ skill คุณพร้อมอยู่แล้วนะขอให้เตรียมรับมือใบที่สองโอกาสมันมาแล้วล่ะแต่เพียงแต่คุณคิดอยู่นั่นแหละไม่ทำสักทีคุณนะรอคอยโอกาสหลายๆอย่างแต่คุณก็เห็นนะว่ามันมีโอกาสนะแต่คุณไม่ทำจริงๆหลายคนก็อาจจะเคยพูดกับคุณด้วยซ้ำว่าทำแบบนี้สิแล้วจะดีนะทำเลย ใบที่สามเนี่ยราชินีคทาจริงๆคุณเบื่อกับชีวิตที่เป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วคุณต้องลองครับถ้าเกิดคุณทำมันจะเห็นผลทันทีแน่นอนครับสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะครับที่อยากจะมีความมั่งคั่งมาเรามาดูกันนะครับเริ่มกันที่ใบแรกคุณต้องเปลี่ยนวิธีการคิดแนวทางการคิดใหม่ของชีวิตเลยนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับต้องเปลี่ยนวิธีคิด สองนะครับคุณต้องเริ่มจากการหัดผิดหวังผิดหวังที่มันจะไม่ได้ครับแต่อย่าท้ออย่ายอมแพ้และท้ายสุดคุณต้องมุ่งมั่นคุณต้องเชื่อในเส้นทางที่คุณเลือกถึงแม้ว่าจะผิดหวังแต่คุณก็ต้องเชื่อว่ามันจะสำเร็จผมเชื่อว่าคุณจะถึงวันนั้นอย่างแน่นอนครับ